กติกาที่กำหนดให้การออกเสียงลงคะแนนเป็นไปโดยลับของรัฐสภา เป็นที่ทราบกันดีว่าเราใช้ระบบแมนนวลหรือบัตรออกเสียงลงคะแนนมาแล้วหลายสิบปี และเมื่อมีรัฐสภาใหม่เกิดขึ้นนอกจากระบบการแสดงตนด้วยการเสียบบัตร เราใช้แต่การออกเสียงลงคะแนนแบบแมนนวลกับแบบอิเล็กทรอนิกส์โดยเปิดเผยมาโดยตลอด แต่ยังไม่เคยทดลองใช้กับการลงคะแนนโดยลับแบบอิเล็กทรอนิกส์แม้แต่ครั้งเดียว และสุดท้ายก็มักจะมีคำถามมาก่อนเสมอว่าโหวตอิเล็กทรอนิกส์นั้นจะลับจริงหรือไม่ การลงคะแนนโดยลับแบบอิเล็กทรอนิกส์มีวิธีการเข้ารหัสโดยคำสั่งของประธานในที่ประชุม เมื่อสั่งให้โหวตลับ ระบบจะเปลี่ยนไปเข้าสู่โหมด One Time One Vote เมื่อสมาชิกกดลงคะแนน ข้อมูลก็จะไหลเข้าสู่ระบบและวิเคราะห์รายงานผลออกมาเป็นตัวเลข พร้อมกับแสดงจำนวนองค์ประชุม เพื่อเป็นการรีเช็คผลคะแนนให้ตรงกับจำนวนสมาชิกที่เข้าประชุม จากนั้นทันทีที่มีการลงมติแล้วเสร็จ ชุดข้อมูลก็จะถูกลบทันทีโดยอัตโนมัติ ปลอดภัยชั้นความลับนี้จากการพูดคุยกับผู้ให้บริการเทคโนโลยีระบบประชุมของรัฐสภาไทย ภายใต้แบรนด์ชั้นนำอย่างบอส คุณอภิชัยนิมจิรวัฒน์ระบุว่าเป็นระบบลิขสิทธิ์เฉพาะภายใต้แบรนด์ชั้นนำ ซึ่งยืนยันมีความปลอดภัยที่สูงเทียบเท่าระดับสากลในยุโรปและอเมริกา เนื่องจากข้อมูลการลงคะแนนไม่ได้ถูกเก็บในรูปแบบ storage ไม่มีการระบุชื่อสมาชิกในการโหวตแต่ละครั้งแต่จะรายงานผลเป็นตัวเลข โดยทราบผลหลังจากการลงมติแล้วเสร็จไม่เกิน สาม นาที ซึ่งเป็นวิธีการที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ส่วนเรื่องของการล่วงรู้ข้อมูลการนับคะแนนของเพื่อนสมาชิกที่นั่งข้างๆกันนั้น ฝ่ายระบบก็มองว่าเป็นเรื่องนอกเหนือการควบคุม ซึ่งเรื่องเหล่านี้ต้องอยู่บนพื้นฐานของจิตสำนึกและความซื่อสัตย์ของสมาชิกผู้ทรงเกียรติด้วยกันเอง
ถ้าเป็นการลงคะแนนแบบลับ แล้วเจ้าหน้าที่สามารถที่จะสอบค้นข้อมูลได้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะเห็นว่า ผู้ทรงเกียรติท่านไหนลงคะแนนให้ใคร เพราะว่าระบบเนี่ยทำหน้าที่แค่ display ผลการประมวลผลการลงคะแนนเท่านั้นนะครับ ไม่มีหน้าจอตรงไหนเลยที่จะไปสืบค้นได้ว่า ผู้เจ้าของบัตรคนนี้ลงคะแนนให้ใครถ้าท่านประธานสั่งการให้เป็นระบบลับ ครับ แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลระบบที่ในห้องควบคุมนี้ หรือเจ้าหน้าที่แอดมินที่ดูแลฝ่ายคอมพิวเตอร์ก็ไม่สามารถดูได้ ปกติอ่ะแฮกเกอร์จะเข้าเจาะระบบเข้ามาผ่านอินเทอร์เน็ต เข้ามาเจาะเอาข้อมูลไปใช้ก็คือจะต้องมี log file log file เนี่ยเก็บจากไหน เก็บจาก storage หรือพวก flash drive ในอุปกรณ์ device ต่างๆ ที่เป็นคอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งแท็บเล็ตหรือเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในห้อง Data Center แต่ระบบการประมวลผลของ บอส เนี่ยไม่มี storage ไม่มี flash drive ในตัวเลย เป็นระบบ one way one time กดปุ๊บข้อมูลส่งออกหายเลย ครับ เพราะฉะนั้นไม่สามารถมาสืบค้นข้อมูลย้อนหลังได้ในตัวอุปกรณ์มัน เท่าที่ดูจากอินเทอร์เน็ตรัฐสภาประเทศไทยนี่น่าจะเป็นรัฐสภาที่ใหญ่ติด top ห้าของโลกนะครับ แล้วก็ระบบชุดประชุมในห้องประชุมนี้ก็ทันสมัยที่สุดณปัจจุบัน เราไม่น้อยหน้าใครครับ เรื่องระบบการประชุมของรัฐสภาเรา
จะเห็นว่าการออกเสียงลงคะแนนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นแตกต่างจากระบบแมนนวล ซึ่งในระบบแมนนวลคือเจ้าหน้าที่จะต้องเตรียมซองเอกสารใส่บัตรลงคะแนนให้กับสมาชิกทุกคน ซึ่งสมาชิกจะทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายตามประเด็นที่จะออกเสียง ก่อนปิดผนึกใส่ซองและเดินไปหย่อนในหีบบัตรด้วยตัวเอง เมื่อถูกขานชื่อโดยเรียงตามลำดับตัวอักษรจนครบทุกคนขณะเดียวกันจะต้องตั้งคณะกรรมการตรวจนับคะแนนที่มาจากสมาชิกตามที่ประชุมเห็นควร เพื่อความรัดกุมของการนับคะแนนให้เป็นไปอย่างถูกต้อง ด้วยระบบการออกเสียงลงคะแนนแบบแมนนวลที่ละเอียดซับซ้อน จึงทำให้สิ้นเปลืองทรัพยากรบุคคล ระยะเวลา รวมทั้งการตรวจทานคะแนนให้ตรงกับจำนวนสมาชิกที่เข้าร่วมประชุม จึงสูญเสียการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติอันมีค่าไปถึง สอง ชั่วโมงหรือบางครั้งมากสุด สาม ชั่วโมงเลยทีเดียว และหากเปิดข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อที่ แปดสิบสี่ วิธีปฏิบัติการออกเสียงลงคะแนนโดยลับ ไม่ได้มีเพียงระบบแมนนวลอย่างที่ผ่านมา ทางเลือกยังมีอีก สอง วิธี นั่นคือการใช้เครื่องออกเสียงลงคะแนนตามที่ประธานกำหนด และอีกวิธีคือที่ประชุมเห็นสมควรเฉพาะกรณี ดังนั้นสำหรับการโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ต้องใช้วิธีโหวตลับ ถ้าหันมาใช้เครื่องออกเสียงลงคะแนนด้วยอิเล็กทรอนิกส์ นับว่าน่าสนใจอย่างมาก ประกอบกับรัฐสภาที่มีสัดส่วนผู้แทนคนรุ่นใหม่สูงขึ้น แต่เหตุใดที่รัฐสภาไทยหรือสมาชิกยังไม่มั่นใจกับระบบใหม่ ซึ่งก็เป็นคำถามที่เราพยายามไปหาคำตอบจากนักการเมืองรุ่นใหม่และยังมีความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์
จริงๆในในในส่วนของตัวระบบเนี่ยผมในฐานะสมาชิกผมมีความเชื่อมั่นนะครับว่าตัวระบบเนี่ยมันทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยเนาะแต่ว่าในเรื่องของการกระบวนการในการโหวตลับ นะครับถ้าจะให้ลงมติที่โต๊ะตัวเองพูดง่ายคือสสห้าร้อยคนนั่งโต๊ะตัวเอง แล้วก็โหวตที่โต๊ะตัวเองเนี่ยโดยกระบวนการนะไม่ใช่ตัวระบบนะครับมันไม่มีทางทำให้ลับได้เลยถึงแม้ผมจะตั้งใจเอามือป้องแค่ไหนเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเพื่อนๆข้างๆมอง เพราะนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ถ้าสมาชิกที่กำลังจะโหวตรู้ว่าเพื่อนข้างๆมีสิทธิ์ในการเห็นอาจจะเห็นของฉันได้เนี่ยมันทำให้สุดท้ายเนี่ยการลงมติมันก็ไม่ได้เป็นไปตามเจตนารมณ์ในรัฐธรรมนูญนะพูดง่ายคือพรรคการเมืองสามารถ influence มีอิทธิพลในการลงมติของสมาชิกได้เพราะว่า มันมีคนเห็นนะ ถูกไหมฮะแต่ว่าเจตนารมณ์ให้ประธานสภาต้องโหวตลับเพราะอะไรเพราะว่าต้องการให้ประธานสภาเป็นตัวแทนของทุกคนแล้วทุกคนเนี่ยลงมติโดยการที่ปราศจากอานัตที่พรรคการเมืองสั่งมาอันนั้นคือเจตนารมณ์ของของการลงมติลับใช่ไหมฮะเพราะนั้นก็อยากจะเน้นย้ำอีกครั้งตัวระบบผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งครับพร้อม แต่อีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ที่กระบวนการในการโหวต ซึ่งเราสามารถออกกระบวนออกแบบกระบวนการที่มาโหวตในระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสภาได้นะทำให้การโหวตมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้แล้วก็ทำให้สมาชิกและประชาชน สบายใจได้ว่ามันโหวตลับจริง
อย่างไรก็ตามยังมีข้อเสนอแนะหรือทางออกเพื่อนำร่องการใช้เครื่องออกเสียงลงคะแนนแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มองว่าน่าจะมีบัตรลงคะแนนเฉพาะสำหรับการโหวตลับอีกชุดหนึ่ง ซึ่งหมายเลขบัตรอาจจะไม่ต้องตรงกับเลขสมาชิก ด้วยการสุ่มหยิบบัตรมาลงคะแนนณจุดที่รัดกุม เพื่อป้องกันเพื่อนสมาชิกร่วงรู้ข้อมูลกันเองทั้งนี้การเลือกใช้ระบบที่มีความทันสมัยนั้นก็จำเป็นที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนขั้นตอนหรือกระบวนการให้มีความทันสมัยและสอดคล้องกัน รวมทั้งเพื่อให้การใช้ระบบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน ที่ต้องการเห็นรัฐสภาไทยมีความทันสมัยโปร่งใสและตรวจสอบได้ ปฐมพร มาลีถาวร ทีมข่าวโทรทัศน์รัฐสภา รายงาน